ครับ สวัสดีครับทุกท่าน เดี๋ยวข้อนี้ก็มาดูอีกเป็นข้อคล้ายๆกันกับข้อเมื่อกี้เลยนะครับ ก็ determine the horizontal กับ vertical component ของ reaction at the pin A และก็ reaction ของ rocker B on the beam ทุกท่านครับก่อนหน้านี้เราบอกว่านะครับ เราไป take moment ที่ A ครั้งหนึ่งไป take moment ที่ B ครั้งหนึ่งแล้วก็หา เดี๋ยวข้อนี้ผมก็จะใช้ในการหารูปแบบการใช้ sigma fx sigma fy สลับกันเหมือนเดิมนะครับ และไปดูกันว่าถ้าเราใช้รูปแบบเดิมเนี่ยมันจะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้าง โอเคละครับ เอามาให้ชินเฉยๆว่า อย่าลืมนะว่าไอ้ pin support นี้มันมีการป้องกันการเลื่อนที่นะครับ เขียน free body diagram นะครับทุกท่านครับ อ่ะไอ้นี่ตัวนี้เป็นตัว rocker อย่าลืมไอ้ตัว สามสิบ องศาตัวนี้ด้วยนะนะครับจำไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวผมเขียนตัวนี้ไว้ก่อนแล้วกัน ไอ้ตัวนี้มันต้องตั้งฉากนะครับ มันต้องตั้งฉากนะแค่เป็น เอ็น บี ฮะ แต่อย่าลืมนะครับว่ามุมเมื่อกี้มัน สามสิบ องศา ตัวนี้ก็ สามสิบ องศานะครับ สามสิบ องศา อันนี้พอมองออกนะครับ ทุกท่านครับเลยบอกมาว่าไอ้ฝั่งนี้เป็น เอ วาย ครับ เป็น เอ วาย แล้วฝั่งนี้ออกมาเป็น เอ เอ็กซ์ ครับ แค่นี้แหละฮะนี่คือ free body diagram เขียนให้ครบครับ เขียนให้ครบ ส่วนมันจะออกมาทิศทางของมันจะเป็นไปตามที่เราคิดไว้หรือเปล่า เขียนไว้ใน free body diagram หรือเปล่า ก็สุดแล้วแต่มันก็จะเกิดจากนะครับ เครื่องหมายบวกลบจะเกิดจากการพิจารณานู่นนะครับ ออกมาตอนเราแก้สมการ ถ้ามันออกมาเป็นลบเครื่องหมายก็กลับทิศทางแค่นั้นเอง แค่นี้เนาะนะครับ อย่าลืมนะไอ้ตัวนี้นะครับไอ้ตัวนี้เป็น rocker B นี้มันมี reaction ในแนว support ที่ทางตั้งฉากกันกับผิวนะครับ ย้ำแล้วย้ำอีกย้ำคิดย้ำทำไม่มีอะไรทำครับก็ take moment ที่จุด A เลย เนื่องจากไอ้ตัวแรงนี่มันเยอะเหลือเกิน ไม่มีอะไรทำอีกก่อนหนึ่งก่อนจะไปนะครับ ก่อนจะไปโปรดอย่าลืมนะครับ เดี๋ยวแตกแรงตัวนี้ไว้สักเล็กน้อย ตัวนี้ออกมาเป็น เอ็น บี ครับ cos สามสิบ ตัวนี้ออกมาครับเป็น เอ็น บี ครับ sin สามสิบ แล้วก็แตกแรงออกมาเสร็จก็ฆ่าเขาทิ้งซะไอตัวตรงกลางนี้นะครับ จะได้ไม่ลืมทุกท่านครับเลยไปหากันต่อครับว่าเป็นตัวไอ sigma moment รอบจุด A นั้นมีค่าเท่ากันกับศูนย์ไอตัว sigma moment รอบจุด A มีค่าเท่ากับศูนย์ตัวที่หมุนตามเข็มก็มีอยู่สองตัวมีอยู่ตัวหนึ่งฮะอีกตัวหนึ่งก็หมุนทวนเข็มคือ เอ็น บี cos สามสิบ ห่างจุดนี้อยู่ แปด ส่วน สี่ กิโลนิวตันห่างอยู่ หก เอาเลยละนะครับเลยกลายเป็นครับทุกท่านเลยไปพิจารณากลายเป็นไอตัว เอ็น บี ครับ cos สามสิบ องศานั้น ไปคูณอยู่กับระยะห่างคือ แปด ครับ แล้วก็ไปลบกันกับครับสี่คูณหกมีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ ดังนั้นไอตัว เอ็น บี มีค่าเท่ากันกับ สามจุด สี่หกสี่ กิโลนิวตัน มีค่าเท่ากับประมาณสัก สามจุดสี่หก กิโลนิวตัน ก็สบายสบายครับ สบายแฮเหมือนเล่นแชร์ทั้งประเทศ ทุกท่านครับ เท่านั้นยังไม่พอ ก็บอกว่าไปใช้ sigma fx sigma fy ก็ได้นะ ไม่มีปัญหานะไอ้ sigma fx sigma fy หรือใช้ sigma moment ก็ได้ เมื่อจากข้อเมื่อกี้ผมใช้ sigma moment ไป take ที่จุด B ครั้งหนึ่งเพื่อในการหา เอ วาย นะครับ แต่ข้อนี้ผมก็ขอใช้ไอตัว sigma moment ไอ sigma fx sigma fy นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน ลองไปใช้ดูนะครับทุกท่าน sigma fx มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ ครับ เลยได้ออกมาว่าไอตัวที่ไปอยู่ในแนวแกน x มีแค่ตัวเดียว นั่นก็คือครับ นั่นก็คือไอตัว ax ลบกับ nb sin สามสิบ ตัว nb นั้นก็ออกมาชัดเจนว่า หนึ่งสี่หกสี่ คูณกันกับ sin สามสิบ องศามีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ ดังนั้นครับ ดังนั้นไอตัว ax ครับ ไอตัว ax ออกมามีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ดสาม หนึ่งจุดเจ็ดสาม กิโลนิวตัน คนไหนไม่ทันนะครับ คนไหนไม่ทันก็ทุกท่านอย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะ อย่าลืมกดหยุด stop ดูก่อนนะครับ กดเครื่องคิดเลขดูก่อน มันไม่ยากครับ ไม่ยาก ไม่ยาก ไอตัวในแนวดิ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ตัวไหนบ้างที่ชี้ขึ้นก็มี nb cos สามสิบ ay ตัวชี้ลงก็มี สี่ เลขกลายมาเป็น ay ครับ ไปบวกกับ nb ตัวนี้คิดออกมาได้แล้วก็คือ สามจุดสี่หกสี่ ครับ cos สามสิบ องศา และก็ไปลบกับ สี่ มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ ได้ออกมาว่า ay ครับ ออกมารับประการราชนีคือ หนึ่ง กิโลนิวตันครับ หนึ่ง กิโลนิวตัน บางคนบอกว่า เอ๊ะ มันจริงหรือเปล่านะครับ มันจริงหรือเปล่า ผมบอกว่า พอมีเวลาเนี่ยผมขอเช็คดูก่อน ผมว่าผมขี้เกียจการหาซิกมา F sub y ผมหาอย่างนี้ได้ไหม ผมหาว่าโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิการอบจุด B นี่มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ ไป take โมเมนต์รอบจุด B ได้ไหมล่ะ พอไป take โมเมนต์รอบจุด B ผมก็จะเห็นแล้วล่ะครับว่าไอ้ตัวที่ก่อให้เกิดโมเมนต์นั้นมีแค่สองตัว นั่นก็คือไอ้สี่คูณสองนะครับ ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา ส่วน เอ วาย นั้นไปก่อให้เกิดทิศตามเข็มนาฬิกา เอ เอ็กซ์ ไม่ก่อให้เกิดโมเมนต์ เนื่องจาก line of action ผ่านจุด B ย้ำคิดย้ำทำ ไอ้ตัว เอ วาย ครับ ไอ้ตัว เอ วาย ไปคูณกันกับ แปด ลบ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 นะครับ นะครับ ไอ้ตัว เอ วาย คูณกันกับ แปด ทิศตามเข็มนาฬิกาเลยกลายเป็นลบ แล้วก็ไปบวกครับ กับตัว สี่ คูณ สอง มีค่าเท่ากันกับ ศูนย์ สังเกตไหมครับว่าสมการมันลดรูปลงทันที แน่นอนครับว่าแล้วแต่เราจะทำวิธีไหน แต่ผมคิดว่าเก็บไว้ทั้งหมดทั้งมวลนั่นก็ดี เอาไว้ใช้ในการทบทวน ก็จะได้คำตอบเหมือนเดิมฮะว่า เอ วาย มีค่าเท่ากับ หนึ่ง กิโลนิวตัน กิโลหางยาวนิดหนึ่งนะ อย่า K ใหญ่ไม่ได้นะครับผม โอเคนะครับ โอเคครับ แล้วไปเจอกันข้อต่อมาครับ ผมก็ไปพิจารณาโชว์ให้เห็นว่า เอ เราคิดแบบไหนก็ได้ มันมีหลากหลายวิธีในการคิด เก็บไว้หลายๆตัวนะครับผม เพราะเราจะเก็บเต็มเนี่ย ก็คงต้องมีหลายๆวิธีเอาไว้เช็คคำตอบนะครับ นี่ พูดไปงั้นแหละนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันข้อสี่ดีกว่าครับ ข้อนี้ก็สมควรแก่เวลาง่ายๆ สบายๆครับ เจอกันข้อสี่ครับ สวัสดีครับ